สวัสดีครับ อ้ายเจตตรวจบัญชี สวัสดีครับ มื้อนี้กะสิมาเบิ่งคุณภรรยาเพิ่นรีดผ้านะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับ เพิ่นรีดผ้าทางบ้านเพิ่น เพิ่นว่าจั่งใดนะครับ เป็นการอนุรักษ์ภาษาเขมรเฮาเนาะครับผม แล้วรีดผ้าเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
รีดខោអាវ เขาว่ารีดខោអាវ รีดខោអាវ អោយប្តី ប្នាក់កូនเด้อจ้า
อ๋อ ฟังออกอยู่บ่ครับ รีดខោអាវ
អោយប្តី
ปอยปะดอย
ប្តី
ปะดอย
ប្នាក់កូន
ปะเนียโกน
ก็คือ
คือการรีดเสื้อผ้า
ให้สามีกับลูกสาว
เป็นการรีดสามี รีดเสื้อผ้าให้กับสามีและลูกสาวนะครับ รีดเสื้อผ้านะครับ อันนี้คือเป็น
เตรียมไปทำงานค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นเราจะมาเรียนรู้ภาษาเขมรนะครับผม วันละคำ เป็นการอนุรักษ์ภาษาท้องถิ่นนะครับ ของพื้นเมืองของบ้านนะครับ ก็คือเป็นการอนุรักษ์ไว้นะครับ จะได้ไม่หลงลืมนะครับ
ប្តីคือสามี
ប្តីคือสามีนะครับ ฟังออกอยู่บ่ครับ พี่น้องครับ เนาะ เฮากับ
កូនស្រីคือลูกสาว
កូនស្រីคือลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ